ทุกปีเมื่อถึงวันที่ 27 เมษายน หลายคนก็มักจะเชื่อกันว่าเป็นวันที่ร้อนที่สุดของไทย แล้ว 27 เมษายนปีนี้ล่ะ จะเป็นแบบนั้นหรือเปล่า
สถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 ร่วมกับ 360 องศาเอ็นเตอร์เทนเมนต์จำกัด ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว เสนอ
สวัสดีครับ นี่คือสถานีรักโลก 360 องศา กับผม แซ็ก ธนินวัฒน์ พัฒนวีรคุณ 27 เมษายนของทุกปีมักจะเข้าใจกันว่าเป็นวันที่ร้อนที่สุดของไทย และคุณผู้ชมว่า 27 เมษายนที่จะถึงนี้ยังเป็นวันที่ร้อนสุดๆหรือเปล่า ด้วยการหมุนและการเอียงของแกนโลกทำให้ 27 เมษายนของทุกปี แสงอาทิตย์ตั้งฉากตอนเที่ยงวัน จะมาตั้งตระหง่านอยู่กลางศีรษะคนกรุงเทพมหานครพอดี ความหมายของแสงตั้งฉากก็คือ แสงอาทิตย์จะส่งความร้อนให้กับบริเวณนั้นได้อย่างเต็มๆ จึงเป็นเหตุให้เข้าใจกันไปว่า 27 เมษายนจะเป็นวันที่ร้อนที่สุดของไทยไปด้วยทว่าแต่ละปีมักจะมีตัวแปรมาช่วยลดร้อนให้ อย่างปีนี้ตั้งแต่จันทร์ที่ 24 เมษายน ความกดอากาศสูงหรือมวลเย็นลงฤดูจากจีน จะลงมาปะทะกับอากาศร้อนชื้นที่มีในไทยอีก ผลคือจะทำให้เกิดเป็นฝนจากพายุฤดูร้อนที่มีโอกาสตกกระจายเป็นบริเวณกว้างในไทยตอนบนได้หลายวันด้วย แบบนี้จึงชัดเจน แม้จะยังคงได้รับแสงอาทิตย์สาดลงมาแบบเต็มๆ แต่เมฆบนฟ้าก็จะกันความร้อนให้ และฝนที่จะตกก็จะช่วยลดร้อนและแล้งได้ทำให้จุดที่เจอร้อนสุด จึงไม่น่าจะร้อนไปกว่าช่วงที่ผ่านมาแล้ว โอกาสจึงสูงที่ 27 เมษายนปีนี้จะไม่ใช่วันที่ไทยจะร้อนที่สุดอีกปี แต่ที่น่าห่วงก็คือหลัง 27 เมษายนไปแล้ว เพราะเรายังเหลือเวลาของฤดูร้อนอีกประมาณครึ่งเดือน ขณะที่แนวโน้มฝนก็มีน้อยทำให้ความร้อนของฤดูร้อนที่เหลือ จึงยังมีโอกาสกลับมาแตะระดับที่สูงได้อีก นี่คือสัญญาณความเปลี่ยนแปลงของอากาศในวันที่ 27 เมษายนที่ผมส่งถึงคุณจากสถานีรักโลก 360 องศา สวัสดีครับ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว